ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยฮะ
ฉันทำอะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เธออย่ามาพูดมั่วๆนะ
ฉันไม่ได้มั่ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธออยากจะทำลายบริษัทฉัน คงอยากจะเอาข้อมูลของบริษัทฉันไปให้ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมล่ะ
จะบ้าหรือไง ไปกันใหญ่แล้วไอ้ นี่เธอมีหลักฐานอะไรมากล่าวหาฉันแบบนี้เนี่ย
หลักฐาน หลักฐานงั้นเหรอ หลักฐาน ก็ข้อมูลจากบัตรพนักงานของเธอที่เข้าไปในแผนกไอทีตอน4 ทุ่มไง เธอเข้าไปทำอะไรในนั้นฮะ
อะไรนะ ฉันไม่ได้ไปสักหน่อย ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่เธอ แล้วมันจะเป็นใคร
นี่ ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมฮะ นี่ฉันลาออกจากบริษัทเธอไปแล้วนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ปล่อย มีแต่เธอเท่านั้นแหละ ที่เห็นอนาคตของฉันดีไม่ได้อะ เธอคงจะตั้งใจมาแก้แค้นฉันใช่ไหม ไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะมีจิตใจที่ต่ำขนาดเนี้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนอย่างเธอ มันก็เห็นแก่เงินอยู่ดี
ถึงฉันจะไม่ชอบขี้หน้าเธอเนี่ย แต่ฉันก็ไม่มีทางใช้วิธีสกปรกแบบนี้หรอก รู้ไว้ด้วย
โกหก ฮัลโหล รอฉันอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าเธอหนีไปไหนอ่ะ ฉันแจ้งตำรวจจับแน่ ใครมาทำให้รถฉันเป็นแบบนี้เนี่ย นี่มาลดานี่
นี่ใช่ไหมรถที่ท่านประธานนั่นน่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เละเลย นี่ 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 คิดว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนฮะ ถึงกล้ามาทำกับฉันแบบนี้อ่ะ นี่
โอ๊ยพอแล้วลดา
นี่ นี่ เท่มากมั้ง คนอย่างฉันน่ะเหรอจะไปรักคนใจร้ายอย่างเธออะ ทำไม เธอถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย ฉันเสียใจนะ ฉันเสียใจจริงๆอะ ถึงฉันจะเคยทำไม่ดีกับเธออะแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นี่
บอกให้พอ นี่ มันเวลาเดียวกันกับที่บริษัทโดนแฮกข้อมูลเลยนี่นะ แสดงว่า ระดาก็ไม่ใช่คนทำนะสิ คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงคะคุณกิฟต์ ฉันเชื่อใจคุณมาตลอดแต่คุณกลับหักหลังบริษัท
ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน แต่ฉันไม่ได้เอาข้อมูลนั้นไปให้ใครจริงๆ
แล้วคุณทำแบบนั้นไปทำไม คุณใส่ร้ายระดาทำไม
ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบ
อะไรนะคะหัวหน้า ฉันไปทำอะไรให้หัวหน้าไม่พอใจหรอคะ ถึงทำกับฉันขนาดนี้
ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบเธอไง ฉันรู้ ว่าเธอกับท่านประธานเคยเป็นอะไรกันมาก่อน
แล้วยังไงอะคะ มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
ทำไมจะไม่เกี่ยว ก็เพราะว่าฉันชอบท่านประธานยังไงล่ะ ที่ฉันทำลงไปทั้งหมด เพราะฉันอยากให้เธอเลิกยุ่งกับท่านประธาน อยากให้เธอโดนไล่ออก เธอจะได้ไปให้พ้นหูพ้นตาฉันสักที รู้ไหมว่าฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอ จำใส่หัวไว้ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะกิฟ ถึงเธอจะชอบฉัน แต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนี้ เพราะว่าการกระทำของเธอมันไม่เหมาะสม แล้วฉันก็คงจะปล่อยเธอไว้ไม่ได้แล้วล่ะ เตรียมตัวถูกดำเนินคดีได้เลย
อะไรนะคะท่านประธาน ท่านประธานจะไล่ฉันออกเหรอคะ ฉันชอบท่านประธานจริงๆนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
เชิญออกไปค่ะ ระดา คือ
เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เธอเกลียดฉัน เธอไม่ไว้ใจฉัน ฉันเข้าใจได้ แต่เธอช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหมอะ ฉันก็เป็นคน ฉันก็มีหัวใจ ถึงตอนนี้เราจะเลิกกันแล้ว แต่ฉันไม่เคยคิดจะทำลายชีวิตของเธอเลย แต่ฉันผิดเองแหละ ที่เข้ามาในชีวิตของเธออะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่มาให้เธอเห็นหน้าอีก
ระดา ระดา
ระดา แกเป็นยังไงบ้างอะระดา
ระดา ระดา ระดาฟังพี่ก่อนระดา
พี่ไอ้ นี่พี่ทำอะไรของพี่อะทำไมระดามันร้องไห้เสียใจขนาดนั้น ฉันเป็นเพื่อนมันอะฉันยังไม่เคยทำมันเสียใจขนาดนี้เลยนะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำให้มันเสียใจสักที พี่รู้ไหม ที่พี่มีทุกวันนี้ได้อะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าพี่ผลักดันตัวเอง แต่ส่วนหนึ่งอะมันเป็นเพราะว่าระดา พี่รู้ไว้ซะด้วย
นี่เตยพูดเรื่องอะไรอ่ะ คนอย่างระดาเนี่ยนะที่จะทำให้พี่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเขาทิ้งพี่ไปแล้วยังไล่พี่ออกไปจากชีวิตเขาอยู่เลย
ก็เพราะว่าพี่ไม่รู้อะไรเลยไง พี่รู้ไหม ในขณะที่พี่พยายามก่อตั้งบริษัทนี้ให้มันสำเร็จอะ ช่วงที่พี่ก่อร่างสร้างตัว แต่ว่ามันล้มไม่เป็นท่า ก็มีระดาไม่ใช่เหรอ ที่คอยประคับประคองชีวิตคู่อยู่อะ มันออกไปทำงานสารพัด งานที่ร้านมันก็ทำหนักขึ้น เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมันไม่พอ มันต้องออกไปเป็นแม่บ้าน ไปทำงานก่อสร้าง ไปทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าพี่ไง แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ยังไม่รู้นะ ระดา มันต้องเอาบ้านไปขาย เพื่อที่จะเอาเงินมาให้พี่ลงทุนไง จนสุดท้ายอ่ะ มันเกือบจะไม่มีเงินไถ่บ้านคืน มันก็เลยตัดสินใจบอกเลิกพี่ไง เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะช่วยพี่ยังไงแล้ว ทีเนี้ย พี่ก็คิดได้แล้วนะ ว่าใครกันแน่ที่อยู่ข้างพี่ในเวลาที่พี่ตกต่ำที่สุด ใครกันแน่ ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้อะ ใครกันแน่ ที่มันรักพี่จากหัวใจจริงๆอะ
เป็นอะไรไหมเจ็บไหม
อย่ามายุ่งออกไป
ไม่ไหวก็อย่าฝืนสิ
เธอจะมาช่วยฉันทำไม ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉัน เธอไม่ได้อยากเห็นหน้าฉันอยู่แล้วนี่ ฉันก็จะไปให้พ้นๆหน้าเธอไง
ฉันขอโทษ
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่าง ขอโทษที่ฉันคอยดุด่าเธอกลั่นแกล้งเธอสารพัด ขอโทษที่ฉันเป็นงี่เง่า ฉันไม่เคยรู้เลยอะ ว่าคนที่คอยสนับสนุนฉัน คนที่คอยอยู่เคียงข้างฉันมาตลอด คนที่อยากเห็นฉันมีอนาคตที่ดี คนที่คอยประคับประคองทุกอย่าง จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวฉันมาเสมอตั้งแต่แรก ฉันเป็นโง่เองแหละ แต่เธอรู้อะไรไหม ตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยมีใครเลย เพราะว่าฉันไม่เคยรักใครเลยนอกจากเธอ เธอเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของฉันมาตลอดเลยนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว รู้ว่าเธอคงจะเกลียดฉันไปแล้วอะ เธอจะไม่ให้อภัยฉันแล้วก็เดินหนีฉันไปเลยก็ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วอะ ฉันก็อยากให้เธอรู้ ว่าฉันจะคอยเธออยู่ตรงนี้ตลอด ที่เดิมตรงนี้เสมอ รู้ไหมละดา
ฉันก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างเหมือนกันนะ ที่ผ่านมา ฉันก็ไม่เคยลืมเธอได้เลย
งั้นหลังจากนี้ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งไหม ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะไม่ปล่อยมือเธอไปไหนอีกแล้วอ่ะ เมาหรือเปล่าคะ
ไม่ หนูยังไม่เมา
แต่พี่ว่าหนูเมาแล้วแหละ ไป เดี๋ยวพี่ไปส่งกลับบ้านนะ
แต่ หนูยังไม่อยากกลับนี่
หนูจะทำอะไรอ่ะ
หนูก็ จะลงโทษพี่ไง